สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไปคะ ถ้ายังจำไม่ได้เรามาทบทวนกันเลยนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาอีสาน อาหารที่รับประทานก็จะรับประทานข้าวเหนียว ลาบ ส้มตำปลาร้า แจ่วบอง ก้อยนะคะ ต่อไป ภูมิปัญญาของภาคอีสาน หลังจากเก็บเกี่ยวอาชีพหลักในการทำนาทำไร่ เสร็จแล้ว คนภาคอีสานก็จะมาใช้เวลาว่างในการทอผ้าไหมนะคะ ทอผ้าไหมทำเครื่องจักสานเช่นทำหวด หวดมีไว้สำหรับในการนึ่งข้าวเหนียว จักสานกระติบ กระติบมีไว้ใช้สำหรับใส่ข้าวเหนียวให้อุ่นอยู่เสมอนะคะ การแต่งกายของคนภาคอีสานก็จะนุ่งผ้าซิ่นมีผ้าสบายเฉียง วัฒนธรรมของภาคอีสานก็เช่น การทำบุญขอโทษทำบุญบั้งไฟนะคะ เป็นการ
การขอฝนในช่วงฤดูกาลเพาะปลูก
ประเพณีไหลเรือไฟ เป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราทำสิ่งไม่ดีลงในแม่น้ำ และก็เป็นการปล่อยสิ่งที่ไม่ดีในในตัวของเรานี้ให้ลอยไปกับสายน้ำ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่คือภูมิปัญญาของภาคอีสานที่เราเรียนรู้ไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภูมิปัญญาอีกภาคหนึ่ง นั่นก็คือภาคใต้ของเรานะคะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคใต้กันนะคะ เมื่อเรียนจบบทเรียนแล้ว นักเรียนต้องบอกคุณครูได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคใต้ได้ สอง นักเรียนสามารถนำภูมิปัญญาวัฒนธรรมประเพณีของภาคใต้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถสืบค้นและ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคใต้ได้ พร้อมหรือยังคะ เราไปเรียนรู้ ภูมิปัญญาประเพณีวัฒนธรรมของภาคใต้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ภาคใต้เปรียบเสมือนด้ามขวานของประเทศไทยของเราเลยนะคะ เรามาเรียนรู้ จังหวัดของภาคใต้กันเลยนะคะ ภาคใต้มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัด จังหวัดชุมพร จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง จังหวัดยะลา จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เรามาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้กันเลยนะคะ นักเรียนคะ ภาคใต้นี้มีภูมิอากาศไม่เหมือนกับภาคอื่นเลยนะคะ มีเพียงสองฤดูกาลเท่านั้น มีฤดูฝนกับฤดูร้อน ฤดูหนาวหายไปเพราะช่วงฤดูหนาวภาคใต้ก็ยังมีฝนตกอยู่ตลอดเวลา เขาจึงเรียกว่าฝนแปดแดดสี่ หมายความว่ามีฝนแปดเดือน มีฤดูร้อนสี่เดือนนะคะ อาชีพของคนภาคใต้ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกยางพารา จับปลาประมงน้ำเค็ม ปลูกผลไม้เช่นเงาะรองกองทุเรียนนะคะ ต่อไป วัฒนธรรมของคนภาคใต้ เช่นการแต่งกาย
ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าปาเต๊ะ
ผู้ชายก็จะนุ่งสโรง สโรงก็จะเหมือนผ้ากลางคือเหมือนผ้าขาวม้านะคะ ต่อไป ภาษา ของคนภาคใต้ ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาใต้นะคะ ต่อไป อาหารของภาคใต้ ภาคใต้จะรับประทานข้าวเจ้า อาหารของเขาก็เช่นแกงไตปลา แกงเหลือง ผัดสตอ คั่วกลิ้งอย่างนี้นะคะ เป็นอาหารค่อนข้างที่จะมีรสจัด แล้วก็อร่อยนะคะ ต่อไปภาคใต้จะมีประเพณีที่สนุกสนานมากเลยนะคะ เช่นประเพณีแข่งนกเขาคือเขาจะเอานกเขา ใส่กรงและมาร้องนะคะ ก็ ฟังเสียงว่ากรงนกตัวไหนจะร้องไพเราะ ประเพณีชนวัวนะคะ เอาวัวมาชนกัน ประเพณีกินเจของจังหวัดภูเก็ต ช่วงนี้ชาวจังหวัดภูเก็ตก็จะเป็นประเพณีกินเจในเชื่อขอโทษในช่วงเดือนตุลาคมก็จะไม่รับประทานสัตว์นะคะ ก็จะรับประทานผักแทน ต่อไป ภูมิปัญญาของคนภาคใต้ เช่น แกะสลักเครื่องถมนะคะ นักเรียนคะ สวยงามมาก ทำกรงนกหงหยกนะคะ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน หรือทำเรือกอแระ เป็นเรือที่มีสีสันสวยงามนะคะ ของคนภาคใต้ ภาคใต้ของเรานี้จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ เช่นหมู่เกาะต่างๆ หรือทะเลนะคะ ต่อไปด้านศิลปะการแสดง เช่นรำมโนรา เป็นการซื้อขอโทษ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นะคะ ที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ หรือการเชิดหนังตะลุงนะคะ ก็เป็นศิลปะของภาคใต้อีกเหมือนกัน นักเรียนจะเห็นได้ว่าภาคใต้นี้เป็นภาคที่มีธรรมชาติและความเป็นอยู่ที่ ที่ดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติมากมายเลยนะคะ เช่น ปลา ปลาในทะเลนะคะ เขาก็จะมีอาหารเกี่ยวกับพวกทะเลนี้ทานอยู่เป็นประจำเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เมื่อสักครู่นี้เราพูดเกี่ยวกับ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคใต้ไปแล้ว คุณครูจะมาลองปัญญาเกี่ยวกับความรู้ที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ พร้อมหรือยังคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ภาคใต้ของเรา เปรียบเสมือนสิ่งใดของประเทศไทยคะ ใช่แล้วค่ะ ภาคใต้ของเราเปรียบเสมือนด้ามขวานของประเทศไทย ข้อที่สอง ถ้านักเรียนอยากจะเที่ยวชมธรรมชาติเกี่ยวกับทะเล นักเรียนต้องไปภาคใดของประเทศไทยคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้อง ภาคใต้ของไทยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของภาคใต้
ภาคใต้มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัด
มีภูมิอากาศสองฤดูกาล มีฤดูฝนกับฤดูร้อนนะคะ ภาษาที่ภาคใต้ใช้พูดกันก็คือภาษาใต้นะคะ การแต่งกายผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าปาเต๊ะ ผู้ชายก็จะนุ่งผ้าสโรง วัฒนธรรม ประเพณีของคนภาคใต้ เช่น วัฒนธรรม กินเจของจังหวัดภูเก็ต วัฒนธรรมเกี่ยวกับการแต่งกาย เช่น การแสดงรำมโนรา วัฒนธรรมเกี่ยวกับการแสดงหนังตะลุงนะคะ ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการทำเครื่องถมของจังหวัดนครศรีธรรมราช ภูมิปัญญาการทำกรงนก ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการทำเรือกอแระ ประเพณีของภาคใต้ก็เช่น ประเพณีชนวัว ประเพณีแข่งขันนกเขา หรือประเพณีชักพระ นักเรียนคะ ประเพณีชักพระหรือว่าประเพณีรากพระ จะทำในช่วงวันออกพรรษานะคะ จะเป็นการทำบุญข้าวสารทางแม่น้ำ ต่อไปประเพณีสารทเดือนสิบ เป็นการทำบุญให้กับดวงวิญญาณ บรรพบุรุษที่ร่วงรับไปแล้วค่ะเขาเรียกว่าประเพณีศาสตร์เดือนสิบ อาหารของคนภาคใต้ก็จะรับประทานข้าวแกงไตปลาแกงเหลือง แกงคั่วกลิ้งและผัดสตอ ผลไม้ของภาคใต้ก็เช่น เงาะ รองกองลังสาดทุเรียนเป็นต้นนะคะ อาชีพของภาคใต้ก็เช่นอาชีพปลูกยางพาราหรือจับปลาน้ำเค็ม เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของภาคใต้ไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งหรือจะทบทวนในใบความรู้ก็ได้ เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนอยากรู้ความ เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมภูมิปัญญาประเพณีของภาคใต้นักเรียนไปสืบค้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้เพื่อเป็นการสืบทอดหรืออนุรักษ์วัฒนธรรมของภาคใต้ให้อยู่นานๆตลอดไป